นะครับเดี๋ยวมากินอาหารที่ร้านบ้านต้นไทรนะครับ บ้านต้นไทรนะครับ เข้ามาในร้านแล้วนะฮะ เลยครับครอบครัวนะครับคนเดียวนะครับทั้งร้านทำคนเดียว ดูลูกค้าในร้าน โอ้โห เยอะมาก
น้ำแข็งพ่อไปใส่น้ำแข็งให้หน่อย
ต้องรออาหาร1 ชั่วโมงครับประมาณ1 ชั่วโมงดูรายการอาหาร
จะเป็นของกิน
นี่ครับอันนี้จานเดียวนะฮะ อันนี้จานเดียวครับ อันนี้ดูเป็นกับข้าวนะครับ นี่
เนี่ยเดี๋ยวไปเนี่ยตอน
ราคาโอ้โหเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้กันรสชาติ
เส้นที่เราเลี้ยวเข้ามา
นี่ดูก่อน
ที่ลงสะพานมาเลี้ยวซ้ายยิงตรงเลย
ร้านอาหารบ้านต้นไทรนะครับ จะสมคำล่ำลือหรือเปล่า มานั่งรอ1 ชั่วโมง นี่ครับครอบครัวชุดดำ คนเดียวครับทั้งร้าน รอสักครู่นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับอย่างแรก อันนี้มาครับรอประมาณ1 ชั่วโมงได้ข้าวมาแล้วครับ1 หม้อ มาแล้วนะครับ1 ชั่วโมง 5 นาที
โทษนะคะหนูปลากระพงเฉือนน้ำแดงวันนี้เมนูนี้หมดพี่อ้วนบอกเปลี่ยนเป็นอะไรจ๊ะ
อ๋อเปลี่ยนได้ครับ มาแล้วครับ เปลี่ยนเลย
แบบนี้ได้บ้าง
อะไรนี่ครับหมูกรอบ
มีอะไรที่จะเฉือนน้ำแดงได้บ้าง
นี่ครับเด็ดเลยนะหมูกรอบแล้วก็นี่ฮะ
แต่วันนี้พี่อ้วนไม่ทำน้ำแดง
หมูกรอบผัดพริกเกลือ
ใช่เป็นเมนูนี้เป็นเมนู
นะครับ นี่ครับรอมานานก็ โอ้โหหมูกรอบน่ากินมากแล้วก็ มาอีกหนึ่งครับ อะไรเอ่ย
ต้มยำปลา
ต้มยำปลากระพงนะฮะ นี่มีติดไฟด้วยนะ
ครับ
โอ้โหน่ากินว่ะเป็นไงบ้างลุงอร่อยปะ นี่ครับหมูกรอบนะครับที่ร้าน ข้าวปากเป็นไงบ้างสดชื่น <laughs>
หมดยัง
อุ้ย
ข้าวสด
พี่ตากินข้าวเช้ายัง
หมูกรอบอร่อยจริงๆนี่ครับ
ผมเพิ่งตื่นตอน
หนังกรอบมาก อร่อยมากหมูกรอบ
ดีนะ
นี่ครับต้มยำปลากระพงนะฮะ ลองชิมดิลุงเป็นไงบ้าง
ได้จริง
ผ่านไหม
ได้
อร่อยอ่ะ
จิ๊จ๊ะ
โอเค ซูชิครับ ปลากระพงนะฮะ นี่ครับ
ใส่
ชูชีปลากระพง อือหือ น่ากินมาก
อะไรมาแล้ว
ลงท้องซะ อ๋อ
ยังไม่หมดเลยอีกสองอย่าง
ลูกชิ้นปลากายผัดฉ่านะครับ
เหลือ
ลุย
เหลือกุ้งพริกเกลือค่ะ
ลูกชิ้นปลากายผัดฉ่านะ
ไอ้หน้ากินในน้ำแมลงไปอ่ะ ไอ้นั่นใช่ไหม ป้าขอน้ำแข็ง
มาแล้วครับผัดลูกชิ้นผัดฉ่าลูกชิ้นปลากายนะฮะ
ร้อน
หมาแวว โอ้โหนี่ครับ น่ากินจริง อันนี้อะไรเอ่ย
เกลือ ยับเยิน
กุ้งผัดพริกเกลืออ๋อกุ้งมันตัวใหญ่นี่หว่า
ต้องไปเสือพี่
สมราคา โอ้ใหญ่มากครับกุ้งลายเสือนะฮะ2 ตัวจานนี้เท่าไหร่เนี่ย
600
ตัวละ300เหรอ นี่ครับ600นะครับจานนี้
นี่ไง
นะครับ ก็ อันนี้ครับกุ้งนะครับนี่กุ้งลายเสือตัวใหญ่ สมกับการรอคอยครับชั่วโมง5 นาทีนะฮะนี่เราก็ค่อยๆกินไปเรื่อย อร่อยครับ ก็สมราคาครับ200 300ไม่แพงนะฮะ
บ้า200ไม่มี
อ๋อ
เริ่มต้นที่ 300
300 400นะครับอันนี้600อันนี้เท่าไหร่วะอันนี้300นี่ครับอร่อยทุกอย่างครับ โอเคครับ
เหลืออีกอย่างนึงมาแล้วมาแล้ว
ได้มิชลินปีนี้นะฮะ
มาแล้วก็
ได้2.8มาเลย
นะครับ <laughs> อันนี้อีกอย่างนะครับปิดท้ายนะครับ ยำโอ้โหดู น่ากินมาก นี่ครับ
อิ่มแล้วนะ
อร่อยทุกอย่างนะครับ มื้อนี้ ไม่ถนัดกินกันเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ เพื่อนๆมาได้เลยนะครับร้านบ้านต้นไทรนะครับ อาหารอร่อยครับ แต่ราคาก็ตาม เรียกอะไรอะวัตถุดิบนะครับสมกับวัตถุดิบที่เขา ทำ
มาจากอเมซอน
อร่อยครับ มากินกันได้เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมกินกันครับเดี๋ยวไม่ทัน
แพ้ คนเทียม แพ้คนเทียม
<laughs>